อ่าขอดูแลภาระหน้าที่ของบูมทั้งครอบครัวทั้งตัวบูมเองด้วยทั้งน้องสาวให้ให้ให้พร้อมก่อนดีกว่าครับ
รอเนาะได้เนาะ
หนูก็ก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้บอกว่ารอจะรอหรือไม่รอนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้มีใครก็ทำงานไปเรื่อยๆ
ตอนนี้คือแบบช่วยดูแลกันไปก่อน
ใช่ค่ะตอนนี้สถานสถานะสถานะแบบนี้ก็ก็โอเคแล้ว
คนสนิทได้ไหมคะสถานะ
น่าจะเป็นเพื่อนที่สนิทมากเนาะ
ครับผมก็เป็นเพื่อนก็เป็นพิเศษฮะ
โอเคพิเศษ
ค่ะฝ่ายชายอย่างหนุ่มบูมเนี่ยก็ตอบเต็มปากเลยเรียกว่าเป็นเพื่อนคนพิเศษดีกว่าสำหรับตอนนี้ค่ะ เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยยังไม่พร้อมมีแฟน
ค่ะ
เพราะว่ายังต้องมีภาระที่ต้องรับผิดชอบเนี่ยอีกเยอะนั่นเองค่ะ ส่วนภาพหลุดควงกันไปไหนมาไหนเขาบอกว่าก็มีไปทานข้าวกันไปช้อปปิ้งกันอันนี้เนี่ยเป็นปกติอยู่แล้ว
อืม ก็เรียกกันว่าเคลียร์กันไปชัดๆนะคะช่วงนี้ก็ดูกันไปก่อนเรื่อยๆแล้วกันเนาะอ่ะมาอีกหนึ่งงานดีกว่าค่ะสำหรับภาพบรรยากาศงานพิธีปฐมนิเทศนักศึกษาที่ได้รับทุนการศึกษาค่ะระดับปริญญาตรีประจำปีการศึกษา
ใช่แล้วค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ของมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะคะวิทยาเขตรังสิตที่ผ่านมาค่ะก็มีศิลปินดารานะที่รับทุนแล้วก็ตบเท้าเข้ารับทุนในครั้งนี้ด้วยเยอะแยะมากมายนะคะหนึ่งในนั้นก็มีสาวหญิงกัญญาพัฒน์นะคะน้องถังเบียร์
ค่ะ
เอ เอฟ สิบ นะคะแล้วก็ยังมีอีกหลายต่อหลายคนค่ะมีโอกาสเจอนะคะสาวหญิงกัญญาพัฒน์ของเรานะคะในงานนี้ก็เลยต้องขอถามค่ะเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจแบรนด์เสื้อผ้าที่ตอนนี้น้องหญิงทำอยู่เป็นอย่างไรบ้างคะและที่สำคัญค่ะเรื่องของการถ่ายแฟชั่น
ค่ะ อือฮึ
เห็นบอกว่าล่าสุดเนี่ยค่ะไปถ่ายแฟชั่นเซ็กซี่ที่สุดที่ตัวเองเคยถ่ายมาเป็นครั้งแรกด้วยรู้สึกอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปฟังน้องเขาตอบค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆค่ะที่เป็นส่วนหนึ่งในการเป็นเอ่อ นักเอยศิลปินค่ะเอ่อเขาเรียกว่าทุนศิลปินใช่ไหมคะ เหมือนครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกด้วยที่มีการจัดโครงการดีๆให้สำหรับศิลปินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ตอนนี้ถึงแม้หญิงจะอยู่ปีสี่แล้วแต่ว่าพอมีครั้งแรกปุ๊บพอเราได้เกียรติมาร่วมเป็นครั้งแรกด้วยก็ยิ่งดีใจเข้าไปใหญ่ค่ะ ใช่ค่ะใกล้จะจบแล้วก็ <laughs> ก็ขนลุกเหมือนกันค่ะพอเราจะจบแล้วเราก็รู้สึกเหมือนกับว่าเหมือนชีวิตของเราก็จะต้องก้าวไปอีกอีกขั้นหนึ่งแล้วที่เราไม่สามารถเป็นใช้คำว่าเด็กได้แล้วเลยค่ะ เออก็ไม่ขนาดนั้นนะคะมันเหมือนเป็นการเป็น เขาเรียกว่าชินไปซะแล้วมากกว่าว่าแบบถ้าถ้าเกิดว่าเราเรียนอย่างเดียวเราก็จะเหลือเวลาว่างเยอะเหมือนกันใช่ไหมคะหรือว่าถ้าเราทำงานอย่างเดียวเราก็จะเหลือเวลาว่างเยอะแต่พอมาประประกอบกันปุ๊บอย่างเงี้ยค่ะมันก็ไปด้วยกันได้และอีกอย่างหนึ่งก็มีคุณแม่คอยแบ่งเวลาคอยช่วยในเรื่องของการประสานงานในเรื่องของการเรียนตารางทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยสบายแล้วด้วยค่ะเราไม่ต้องมานั่งจัดตารางเอง
อืมต่อไปนี้คือเราก็จะทุ่มเวลาให้กับงานละครงานแสดงเลยหรือเปล่า
เอ่อก็อาจจะตอนนี้ของหญิงหลักๆเลยก็จะมีในเรื่องของธุรกิจด้วยค่ะ
อืม
ธุรกิจส่วนตัวค่ะตอนนี้ก็จะมีแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเองแล้วก็อย่างงานในวงการอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ทิ้งแน่นอนค่ะ ชื่อแบรนด์กัญญาแบรนด์ค่ะ เปิดมาประมาณสักแปดเดือนแล้วค่ะ เบื้องต้นของหญิงก็จะเปิดเป็นใน Instagram ก่อน แล้วก็จากนั้นก็ขยายมาเป็น Facebook แล้วก็สำหรับตอนนี้หญิงก็มีการออกบูธตั้ง pop-up ต่างๆ จะเป็น A Square K Village เดี๋ยวอาจจะไปถึง ซี ดี ซี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อนข้างดีค่ะ
อย่างนี้จะหาหน้าร้านเลยไหมคะ
ยังดีกว่าค่ะ ถ้าเกิดว่าหญิงหาหน้าร้านเลยอาจจะแบบอาจจะต้องน่าจะเป็นอีกขั้นหนึ่งมากกว่า
อืม
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ
ค่ะ ก็เหมือนผลกระแสตอบรับมาตอนแรกเราก็แอบหวั่นๆนิดนึงเพราะตอนที่พี่ๆเขาติดต่อเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าเฮ้ยเป็นคอนเซปต์ฟุตบอลโลกแล้วก็โอเคนะเพราะว่าอย่างทางผู้ใหญ่หลายๆทางเขาก็บอกว่าให้น้องหญิงเปลี่ยนลุคให้หนูเปลี่ยนลุคเพราะว่าอย่างละครที่จะได้รับมาอย่างเงี้ยค่ะอาจจะไม่ใช่ลุคเด็กแล้ว
เป็นการถ่ายเซ็กซี่ของเราครั้งแรกเลยไหมคะ
ใช่ค่ะครั้งแรกๆด้วยซ้ำค่ะ
อืมตัดสินใจนานไหมคะ
ก็นานอยู่พอสมควรคุยเป็นหลายเดือนเลยค่ะ
ปรึกษาทางผู้ใหญ่บ้างไหมคะเนี่ย
ปรึกษาเยอะมากค่ะแล้วก็ผู้ใหญ่ก็สรุปลงมติว่าให้ให้เราเปลี่ยนลุคได้แล้วเลยค่ะ
อืมเรื่องสัญญากับช่องเจ็ด
ค่ะ
ค่ะเห็นว่าไม่ได้ต่อใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออเหตุผลทำไมถึงไม่ต่อหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คืออย่างช่วงจังหวะตอนนั้นที่ไม่ได้ต่ออาจจะเป็นเพราะว่าคือมันหมดสัญญาพอดีแล้วก็อย่างภายในช่องหรืออะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะแบบมีการเปลี่ยนแปลงเยอะอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็และหญิงอีกอย่างหนึ่งก็คือหญิงใกล้จะเรียนจบแล้ว
ตอนนี้คือไม่ต่อสัญญาเด็ดขาดแล้วหรือว่ายังรอ
อ๋อยังรอยังรอผู้ใหญ่อยู่ค่ะเหมือนแบบตอนนี้สิ่งที่หญิงเปลี่ยนแปลงไปก็อาจจะเป็นในเรื่องของหญิงมีผู้จัดการส่วนตัวคนใหม่แล้วก็อาจจะยกหน้าที่การตัดสินใจอันเนี้ยค่ะให้กับผู้จัดการส่วนตัวของหญิงมากกว่าค่ะ
เปอร์เซ็นต์ตอนนี้กับการต่อสัญญากับช่องเจ็ดเหมือนเดิมสูงไหม
ก็มีมีเหมือนเดิมค่ะยังไงถ้าเกิดว่าช่องเจ็ดเขาอยากจะแบบอยากจะต่อสัญญากับหญิงก็โอเคอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเบื้องต้นก็อย่างที่บอกหญิงก็มีผู้จัดการส่วนตัวคนใหม่ก็เดี๋ยวยกหน้าที่นี้ให้กับผู้จัดการส่วนตัวคนใหม่ดีกว่าค่ะ
อืม อืมตรงนี้ไม่ได้มีการทำให้มีปัญหาในการรับงานที่อื่นเลย
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
มาพูดถึงธุรกิจของน้องกันบ้างนะคะ น้องบอกว่านะคะก็เป็นธุรกิจแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองค่ะ ใช้ชื่อว่ากัญญาแบรนด์นั่นเองค่ะนะคะ เปิดมาได้ประมาณ แปด เดือนแล้วนะคะ ตอนแรกเนี่ยเริ่มลงในเขาเรียกว่าอินสตาแกรมก่อน หลังจากนั้นคือก็มีลูกค้าเข้ามาถามเยอะ
ค่ะ
เพื่อนๆดาราก็ถามเยอะ ก็เลยขยายวงกว้างไปขายใน
อือฮึ
Facebook นะคะ แต่ว่าหลังจากนี้ไปค่ะจะมีการออกบูธร้านค้าตามกิจกรรมต่างๆแล้วนะคะก็สามารถไปหาซื้อกันได้น้องหญิงบอกนะคะ
ค่ะ อืม
ส่วนเรื่องการถ่ายเซ็กซี่ก็บอกว่านี่เป็นครั้งแรกค่ะที่หญิงเนี่ยถ่ายเซ็กซี่เพราะว่าที่ตัดสินใจเนี่ยฮะเรียนจบแล้วด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญดูแลตัวเองตอนนี้เป็นนักแสดงอิสระไงยังไม่มีสัญญากับค่ายไหนค่ะอืม
ค่ะ อือฮึ ค่ะเดี๋ยวเรามาปิดท้ายค่ะ กับหนุ่มถังเบียร์ เอเอฟ
ค่ะ
สิบ กันค่ะ อัปเดตกันนิดนึงว่าตอนนี้เนี่ยมีผลงานอะไรบ้างเมื่อไหร่เนี่ยจะมีซิงเกิลใหม่มาให้แฟนแฟนเนี่ยได้ติดตามกันสักทีใช่แล้วค่ะ
ได้ฟังกันอืมค่ะ
แล้วก็เพื่อนๆใน เอ เอฟ หลายคนเนี่ยเริ่มไปรับงานแสดงแล้วหนุ่มถังเบียร์เองเนี่ยสนใจบ้างหรือเปล่าไปฟังค่ะ
ถามถึงผลงานบ้างตอนนี้มีอะไรยังไงบ้างคะ
ครับผมเอ่อถ้าไม่มีผิดพลาดเนาะก็จะอาจจะมีซิงเกิลใหม่เร็วๆนี้ครับผม
อืมเป็นเป็นแนวยังไง
ใช่ อ่ากำลังอยู่ในระหว่างขั้นตอนการคุยกับโปรดิวเซอร์ครับว่า
อืม
อยากให้ออกมาเป็นยังไงครับผมก็ยังไงก็ยังมีความเป็นถังเบียร์แหละแล้วก็จะ
อืม
อาจจะเปลี่ยนลุคไปเลยจากซิงเกิลแรกหรือ รอเซอร์ไพรส์ดีกว่าครับผม
อืมคือจะฉีกไปเลยจากซิงเกิลซิงเกิลแรก
ใช่ ใช่ซิงเกิลแรกจะเป็นเพลงช้าครับผม
อืม
ซิงเกิลนี้อาจจะเป็นเพลงเร็วหรือเพลงช้าที่เต้นได้ก็รอติดตามดูครับ
อืมอันครั้งนี้จะเป็นแนวถนัดเราหรือเปล่าถ้าเกิดเป็นเพลงเต้น
น่าจะประมาณนั้นครับก็เป็นร้องเต้น
อืมเยอะไหมคะแบบท่าเต้นมีได้ดูหรืออะไรอย่างนี้บ้างหรือยัง
ครับ เอาจริงๆส่ง reference
อืม
ไปทางสหภาพดนตรีแล้วครับแต่ว่าทีนี้รอกำลังรอสรุปว่าเอ่อจะเอาออกมาเป็นยังไงครับผม
อืมเรามีส่วนร่วมกับตรงนี้ไงบ้างกับซิงเกิลใหม่
จริงๆส่วนร่วมกับตัวซิงเกิลใหม่ผมก็ reference เนาะเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมสไตล์แล้วก็ตัวดนตรีเพลงเองหรือว่าตัวเนื้อเพลงครับ
อืม อืมน่าจะได้
ก็มีส่วนร่วมแทบจะทั้งหมดเลย
อืม อืมน่าจะได้เห็นกันเมื่อไหร่คะ
เอ่อถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะเป็นประมาณสิ้นปีหรือไม่ก็ปีใหม่ครับ
อืมนอกจากงานเพลงล่ะคะมีอะไรให้ติดตามกันบ้างตอนนี้
จริงๆ ตอนนี้พวกเรา Academy Fantasia ทั้ง สิบสอง คนเลยก็มี take class เรียน acting
อือฮึ
ก็มี cast รายการเป็น วี เจ บ้างทางช่อง True Music หรือว่าอะไรเงี้ยครับก็มีเข้ามาเรื่อยๆครับ
อืม อืม อืมเพื่อนๆหลายคนไปรับงานแสดงแล้วเราไม่สนใจบ้างเหรอ
จริงๆ ตัวถังเบียร์เองอะสนใจครับ เพียงแต่ว่าตอนเนี้ยคือเหมือนด้วยความที่เราไม่ได้เก่งกาจทางด้านแสดงมากนักแล้วเราก็ไม่ได้มีประสบการณ์ในการเขาเรียกสื่อสารกับกล้องเพราะปกติผมเป็นนักร้องผมก็จะสื่อสารกับเสียงเพลงถูกไหมครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้เวลานิดนึงในการฝึกฝนแล้วก็เล่าเรียน ตอนนี้ก็กำลังศึกษาอยู่ครับว่า จะเพิ่ม skill ตรงนี้ได้ไหม เพราะว่าเราอยากอยากอยากทำให้ได้หลาย
อืม
ๆ อย่างครับผมทั้งเป็น วี เจ ทั้งเป็นนักแสดงครับผม
อืมมีแบบเราบทบาทไหนที่ที่เราโอเคที่เราแบบอยากเล่น
จริงๆผมผมชอบเล่นเป็นตัวร้ายนะ ผมคิดว่ามันแบบว่า
อืม
ว่าในชีวิตจริงมันก็ คงจะไม่มีโอกาสร้ายกาจแบบว่าโหยใช่ไหมในชีวิตจริงคนเรามันคงไม่ได้ร้ายกาจขนาดนั้นแต่ถ้าเราได้เล่นเป็นตัวร้ายเงี้ยเราจะได้ลองใช้อะไรที่มันไม่ได้เป็นตัวของเราอะอยากลองทำอะไรที่มันท้าทาย
อืม
ครับผม
อืมโอเคไหม
ค่ะ อย่างที่หนุ่มถังเบียร์บอกเร็วๆนี้เนี่ยอาจจะมีซิงเกิลใหม่ค่ะ ที่ตอนนี้เนี่ยอยู่ในขั้นตอนที่การคุยกับโปรดิวเซอร์อยู่
อืม
แต่ว่าแนวเพลงครั้งนี้เนี่ยจะเปลี่ยนลุคจากซิงเกิลแรกนั่นเองค่ะ
อือฮึ
ก็น่าจะเป็นสิ้นปีหรือไม่ก็ปีใหม่เนี่ยรับรองว่าได้ติดตามกันแน่นอน
ค่ะ
ส่วนงานแสดงเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่มีประสบการณ์เลยทั้งเรื่องการแสดงแล้วก็ตอนนี้เนี่ยยังอยู่ในช่วงการเก็บประสบการณ์ก่อน แต่ว่าถ้าเกิดว่าเก่งเมื่อไหร่รับรองว่าได้เห็นฝีมือการแสดงของหนุ่มถังเบียร์แน่นอนค่ะ
อ่ะก็รอดูอนาคตกันไปนะคะ ไม่แน่นะอาจจะเห็นถังเบียร์เนี่ยมาเล่นละครหรือว่าเป็นภาพยนตร์ก็ได้นะคะเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่น่าติดตามผลงานมากๆค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
แต่ว่าวันนี้นะคะรายการคุ้ยข่าวบันเทิงเนี่ยหมดลงแล้วนะคะ ก่อนจากกันไปต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนั่นคือ บี วัน แล้วก็ซิวีนะคะ หาซื้อได้แล้วที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ
ค่ะ แล้วก็ก่อนจากกันนะคะ ฝากที่อยู่ตามไปรษณียบัตรด้านล่างนี้ให้คุณผู้ชมสามารถเขียนจดหมายเข้ามาพูดคุยกับเราในรายการได้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางค่ะ เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท INTV ดอท โค ดอท ที เอช ค่ะอ่ะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ